สวัสดีครับมาแกะกล่องสินค้ากันนะครับก็สินค้าจาก Lazada นะครับอันนี้ก็ ถ่ายวิดีโอเพื่อจะแกะพัสดุนะครับ ช่วงนี้ Lazada จัดโปรอยู่นะครับ ท่านใดสนใจสินค้า ที่ผมกำลังแกะอยู่หรือว่าสินค้าอย่างอื่นก็สามารถเข้าไปเลือกชมได้นะครับ เก็บโค้ดส่วนลดแล้วก็เก็บโค้ดส่งฟรีนะครับก็จะได้สินค้าราคาที่ถูกลงกว่า ปกตินะครับ แกะมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น กล้องติดรถยนต์นะครับว่าเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวมาแกะดูนะครับอันนี้เป็น memory นะครับ64 จิกนะครับ ความเร็ว100 เมก นะครับความเร็วในการบันทึกพวกนี้นะครับ มันก็จะมี ที่เป็นเสียบ micro SD adapter นะครับนี่เป็น adapter เมมก็อยู่นี่นะครับ เป็นรุ่น T870SE นะครับ Wi-Fi เดี๋ยวนี้กล้องมันก็จะเป็นการโอนถ่ายข้อมูลแบบ Wi-Fi นะครับ เพื่อสะดวกโดยการไม่ต้องถอดเมมนะครับ เรามาแกะดูด้านในนะครับ ก็จะมี คู่มือนะครับ นี่ครับ คู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็การเสียบ memory การแกะเมม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับ เลนส์ก็หมุนไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้จอใหญ่นะครับ จอ4นิ้วนะครับ จอใหญ่จอใหญ่มันดีตรงที่เวลาถอยนะครับ มันจะมีเห็นด้านหลังนะครับแล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็มีบอกระยะพวกนี้นะครับ อันนี้ตัวกล้องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นก็มาตรฐานนะครับ อันนี้ที่จับ ยึดกระจก นะครับ สายไฟนะครับสาย power ต่อกับที่จุดบุหรี่นะครับ12 โวลต์ ตัวนี้เป็น ในรูปแบบของ USB นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นเก่านะครับมันจะมี micro USB แล้วก็ มี Type C พวกนี้นะครับแต่อันนี้เป็นรุ่นก่อน micro USB นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เสียบก็อยู่ตรงนี้นะครับ เสียบสาย power อันนี้เป็นตัวยึดกับ ตัวที่ติดกระจก นะครับ เมมก็อยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ปุ่มกดนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นกล้องชุดกล้องถอยนะครับ นี่นะครับ สายสีแดงนะครับ ต่อเข้ากับ ขั้วบวกของไฟถอยนะครับ พอต่อแล้วมันก็จะมีไฟติด และกล้องทำงาน กล้องมันจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ เต็มหน้าจอในการถอยในการกะระยะ แล้วก็เสียบ ตัว กล้องนะครับ ส่งสัญญาณนะครับ คือตัวนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ อ๋อ อันนี้เสียบแล้วติดเลยนะครับ แสดงว่ามีแบตอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ มีบอก Wi-Fi มีบอก Password นะครับ มีกดบันทึกนะครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ รุ่นนี้ราคาไม่แพงนะครับ รุ่นนี้ราคาไม่แพง ท่านใดสนใจสินค้าสามารถกดเลือกชมได้นะครับ เก็บโค้ดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เป็นแบบสัมผัสนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ